ก็จะให้ดูนะครับก็มีโซนผักต่างๆนะครับ อร่อยนะครับ กินไม่หมดนะครับก็อิ่มเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นนะครับแต่ว่าก็จะเน้นในเรื่องของผักต่างๆนะครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไหรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไป ไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีครับอีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะฮะวันนี้ BANG SAY ก็มาใน ส่วนของการทำคลิปนะครับการรับประทานอาหารนะฮะวันนี้ก็มี ส้มตำนะช่วงนี้ BANG SAY เนี่ย ลดความอ้วนนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทำล็อกมาเยอะแล้วก็ทำเรื่องของอาหารการกินเนี่ย ก็ทำให้เขาเรียกว่า มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เอาแบบซอฟต์ๆมี เน้นผัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีไก่เนี่ยเป็นไก่ย่างนะฮะแล้วก็มีส้มตำนะครับนี่ก็คือเป็นอาหารที่ก็เรียกว่าสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของน้ำหนักได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันว่าอร่อยขนาดไหนนะครับนี่คือ ก็เรียกว่าอะไรนะ มะระขี้นกนะครับ บิสมิลลาห์ อืม อืม อร่อย ต้องจกสองมือนะครับ มะเขือ อร่อยครับ กินกับมือเนาะ อืม ทำเองกินเองได้เนาะ อร่อย อันนี้ก็ บัวบกนะฮะ แค่ช้ำในเนาะ มากินกับส้มตำ ตำไทยนะ ใส่ปูด้วย เอาแบบ อื้อหือ เปิดกับมือนี่ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อืม พริก ผักบุ้งสดๆ เผ็ด พริกประมาณสิบเม็ด กดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามเนาะเพจ BANG SAY เนี่ยเปิดมาสิบเอ็ดปีแล้ว เก้าปีแล้ว แต่ว่า ยังไม่ถึงหมื่นสักทีเนาะ ใครมาชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ มาละคืนนก โปรตีนฮะ อือหือ ได้ เป็นอาหารไทยแต่ว่าเน้นผัก เนาะ เป็นอาหารอีสาน ชอบมากเลยมะระเนี่ย บัวบกก็อร่อย อื้อหือ น้ำลายไหลเลย หรือจะเอาหนังออกนะ อืม กระดูกกระดูกอ่อน มีถั่วผักยาวด้วยนะ ลืมกิน เยอะเกิน ผักชี ฝรั่ง อืมอืมอร่อยมาก มะเขือ หวานด้วย อืมอร่อยนะ งั้นก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของไลฟ์อื่นๆนะฮะ มาให้ชมกันนะครับ